Healthy Digest เรื่องราวสุขภาพฟังอร่อยย่อยง่ายกับเอมค่ะ สาวๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเวลาที่มีประจำเดือนเนี่ยมันมักจะมาเป็นแพ็คคู่กับอาการปวดท้องเสียแถมบางทีเนี่ยแยกไม่ออกเลยค่ะว่าตอนนี้กำลังปวดท้องอึหรือว่ากำลังปวดท้องประจำเดือนอยู่กันแน่นะคะเป็นความรู้สึกที่แบบแยกไม่ออกบอกไม่ถูกไม่รู้ว่าคนอื่นก็เป็นกันหรือว่าฉันมโนไปเองคนเดียวเนาะวันนี้เอ็มเลยมีคำตอบจากแพทย์หญิงถนอมสิริสติถิตสูตินรีแพทย์นะคะจากโรงพยาบาลพญาไท2ค่ะว่าการมีประจำเดือนกับอาการท้องเสียเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่ามาฟังเฉลยกันเลยค่ะ ต้องอธิบายให้ฟังอย่างนี้ก่อนค่ะว่าปกติแล้วเนี่ยผู้หญิงจะมีการตกไข่ทุกเดือนถ้าเกิดว่าไข่เนี่ยไม่ได้รับการปฏิสนธิในเดือนนั้นค่ะทีนี้พอไม่ได้มีการปฏิสนธิเนี่ยไข่มันก็จะฝ่อแล้วก็ทำให้ระดับฮอร์โมนเนี่ยเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกของเดือนนั้นเนี่ยหลุดออกมากลายเป็นประจำเดือนนั่นเองค่ะทีนี้เนี่ยประจำเดือนกับอาการท้องเสียเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงใช่ไหมคุณหมออธิบายให้ฟังอย่างนี้ค่ะว่าตำแหน่งของมดลูกเนี่ยมันจะอยู่ด้านหน้าของลำไส้ใหญ่ค่ะซึ่งในช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยร่างกายจะมีการหลั่งสารตัวหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าโพสตาแกลนดินนะคะซึ่งเจ้าโพสตาแกลนดินเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้มดลูกบีบตัวเพื่อให้เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยหลุดออกมาเป็นประจำเดือนนั่นเองแล้วมันก็มีโอกาสไปรบกวนลำไส้ให้มีการบีบตัวบ่อยๆได้เหมือนกันค่ะทำให้สาวๆบางคนเนี่ยรู้สึกปวดท้องเหมือนท้องเสียเนาะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการหลั่งสารโพสตาแกลนดินออกมาไม่เท่ากันรวมถึงการรับรู้ความเจ็บปวดของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เท่ากันสำหรับคนที่มีการหลั่งสารโพสตาแกลนดินออกมามากก็จะทำให้รู้สึกเจ็บปวดมากค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีประจำเดือนและมีอาการปวดท้องเหมือนกับท้องเสียพ่วงมาด้วยเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องที่สาวๆมโนขึ้นเองแต่อย่างใดค่ะแต่สำหรับเคสคนที่มีสภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยก็อาจจะมีอาการปวดท้องเหมือนท้องเสียเวลามีประจำเดือนได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าเยื่อบุโพรงมดลูกที่เจริญผิดที่เนี่ยด้วยการที่มันไปเกาะอยู่ด้านหลังโพรงมดลูกซึ่งด้านหลังมดลูกเนี่ยก็คือลำไส้ใหญ่นั่นเองค่ะคราวนี้เนี่ยพอมีช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองแล้วก็รู้สึกเหมือนอยากจะถ่ายตลอดเวลาเลยฉะนั้นการที่เราไปตรวจภายในทุกๆ 1-2 ปีครั้งเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ นอกจากนี้สำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่มีอาการปวดท้องประจำเดือนคุณหมอยังแนะนำวิธีสังเกตง่ายๆค่ะว่าถ้าเกิดว่ามีอาการปวดประจำเดือนแบบนี้มาตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นแล้วก็ยังปวดเลเวลเดิมนะคะไม่ได้ปวดมากขึ้นหรือว่ามีปริมาณประจำเดือนที่มากผิดปกติเนี่ยจะยังถูกจัดอยู่ในกลุ่มปวดแบบไม่มีรอยโรคนะคะซึ่งยังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ แต่ถ้าใครที่เพิ่งมีอาการปวดประจำเดือนตอนโตหลังอายุ 20 มาแล้วหรือว่ามีอาการเลเวลปวดมากขึ้นเรื่อยๆจนบางคนเนี่ยไม่สามารถไปทำงานหรือว่าลุกขึ้นมาจากเตียงได้เลยหรือบางคนเนี่ยต้องเพิ่มปริมาณยาที่กินนะคะกลุ่มนี้เนี่ยจะเข้าข่ายอาการปวดแบบมีรอยโรคซึ่งคุณหมอเนี่ยแนะนำว่าควรรีบไปตรวจเช็คเพื่อหาสาเหตุค่ะหวังว่า Healthy Digest episode นี้นะคะจะช่วยตอบคำถามสาวๆหลายคนนะคะว่าทำไมเนี่ยบางทีเราถึงแยกไม่ออกระหว่างปวดท้องประจำเดือนกับปวดท้องเสียนะคะ สำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวสุขภาพฟังอร่อยย่อยง่ายแบบนี้ อย่าลืมติดตาม Healthy Digest ได้ทาง YouTube Channel ของ Health Addict Spotify Apple Podcast แล้วก็ Google Podcast ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เอมแล้วก็ Healthy Digest ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ